ดูเรื่องของพืชโบราณกันบ้างนะคะ เรียกว่าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงค่ะ เป็นพืชโบราณนะคะที่อยู่ในภาวะใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว ในไทยตอนนี้มีอยู่ สิบสาม ชนิดนะคะ สอง ชนิดได้ขึ้นบัญชีพืชอนุรักษ์ของสนธิสัญญาไซเตส ซึ่งหนึ่งในสองนะคะก็คือหม้อข้าวหม้อแกงลิงเสือสุราษฎร์พบเพียงแห่งเดียวในโลกค่ะ ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่ว่าขณะนี้อยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง ติดตามจากรายงานของคุณกนกนวลอินสมภักษรค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงสายพันธุ์เสือสุราษฎร์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันกำลังอยู่ในภาวะวิกฤต เนื่องจากว่าพบเพียงที่เดียวในอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งเดียวในโลกค่ะ และปัจจุบันนั้นนักวิชาการกำลังเร่งอนุรักษ์ เนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณนี้กำลังจะถูกใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างเรือนจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ กระเปาะปลายใบหรือหม้อของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง เนปเพนเทสสุราเทนซิส ที่มีลักษณะเด่น หม้อล่างใกล้พื้นดินมีสีแดงสด ต้นสูงเรียกหม้อบนมีสีเขียวอ่อน และผนังหม้อด้านนอกมีลายประสีแดง ภายในมีลายประสีม่วง คล้ายลายเสือ ทำให้หม้อข้าวหม้อแกงลิงชนิดนี้ ถูกเรียกว่าเสือสุราษฎร์ ซึ่งปัจจุบันกำลังตกอยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง และมีรายงานการสำรวจพบว่า ขณะนี้พบหม้อข้าวหม้อแกงลิงเสือสุราษฎร์ในธรรมชาติเพียงแห่งเดียวในโลก คือที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
วิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็เลยคิดว่าเราต้องเข้าไปช่วยนะช่วยช่วยทางด้านเทคนิคต่างๆ ในการขยายพันธุ์นะครับของหม้อข้าวหม้อแกงลิงให้ให้มีมากขึ้นนะครับและอนาคตเราก็จะติดตามการการทำงานของตรงนี้นะครับ การย้ายการปลูกย้ายการขยายเพื่อ เพื่อให้มันอยู่รอด
ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจพืชกินแมลงชนิดนี้ในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์โดยเฉพาะในพื้นที่ทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ทุ่งเขนที่กำลังจะถูกใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างเรือนจำแห่งใหม่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแก้ปัญหานักโทษล้นเรือนจำกว่า สี่พันหกร้อย คนพบว่าในพื้นที่บริเวณนี้มีต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงสายพันธุ์เสือสุราษฎร์ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากและนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ร่วมกับนักพฤกษศาสตร์ได้ลงพื้นที่สำรวจเก็บตัวอย่างพืชดินและทำการขุดย้ายต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเสือสุราษฎร์เพื่อการอนุรักษ์ขยายพันธุ์แล้วจำนวนมาก
รู้สึกดีเลยแบบนั้นถ้าว่าเอาไปเลี้ยงไว้ว่าเอออย่าให้มันขาดพันธุ์อะไรแบบนี้แต่ว่ามันไม่ใช่มีตรงนี้ทีเดียวนะมันจะมีถั่วนะถ้าว่า เป็นที่เดิมๆชาวบ้านก็ก็ก็เรื่องนี้เขาเฉยๆเขาอยากได้เรือนจำอย่างเดียวนี่
ในเรื่องการสร้างเรือนจำก็ไม่มีกระแสที่ต่อต้านหรืออะไรไม่มีไม่มีเขาก็อยากให้สร้างกันนะก็อยากให้สร้าง แต่เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ว่าให้เลือกกันระหว่างหม้อข้าวหม้อแกงลิงกับ คุณภาพชีวิตของนักโทษ ว่าไหนมันจะจำเป็นกว่าเราจะเลือกไหน
จากการสำรวจพื้นที่ป่าทุ่งหญ้าในอำเภอกาญจนดิษฐ์นักวิชาการพบว่ามีต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเสือสุราษฎร์กระจายอยู่ในพื้นที่กว่า สี่ร้อย กอ และมีแนวโน้มจะลดลงจากการลักลอบขุดการปรับเปลี่ยนสภาพพื้นที่แต่จากความร่วมมือของหลายหน่วยงานในการแก้ปัญหาและการอนุรักษ์หม้อข้าวหม้อแกงลิงเสือสุราษฎร์ในครั้งนี้เชื่อว่าจะเป็นความหวังในการต่ออายุหม้อข้าวหม้อแกงลิงเสือสุราษฎร์ให้คงอยู่เป็นมรดกพืชพันธุ์ของโลกสมบัติล้ำค่าของคนไทยต่อไปกนกนวลอินสมภักษรสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน